ติดโควิดต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกิ้งๆ กดทุกอย่างทุกสิ่งให้ด้วยนะคะ <laughs> ก็วันนี้นะคะจะมาแชร์นะคะประสบการณ์นะคะ ไม่ได้ติดเองนะคะ ต้องบอกว่า เป็น พ่อแม่แล้วก็พี่น้องที่อยู่ในต่างจังหวัดนะ เราอยู่ใน กรุงเทพเนาะส่วนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็อยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วก็มีการติดโควิดเกิดขึ้นนะคะ จะบอกว่าสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะเอาเริ่มต้นจากอาการก่อนดีกว่าอาการนะคะ เริ่มต้นเลยคนแรกที่ติดเลยก็คือแม่นะคะ แม่ติดคนแรกนะคะ ซึ่งอาการของเขาก็คือก็จะเป็นมีอาการเหมือนเป็นหวัดครั่นเนื้อครั่นตัว ครั่นเนื้อครั่นตัว เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะ พอเป็นหวัดเนี่ยทันทีเนี่ย เหมือนกับเพลียด้วยอ่อนเพลียอะไรต่างๆ เป็นไข้นะคะ ก็ พี่สาวโทรมานะคะ ว่าเอ้ยแม่เป็นไข้ไม่สบายอะไรเงี้ย เราก็เอะใจ เพราะว่าช่วงเวลานั้นต้องบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงพีคที่สุดที่มียอดคนติด ประมาณ 20,000 กว่านะคะ แล้วเราก็เอะใจว่าเอ้ยถ้าแม่เป็นไข้อย่างนี้ต้องตรวจนะคะ ก็พี่สาวก็ซื้อมาตรวจเลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ ATK ซื้อ ATK มาตรวจเองเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าครอบครัวของเราเนี่ยไม่ได้แบบว่า เอ้ย อยู่ในเมืองหรือว่าร่ำรวยอะไรเนาะเป็นแบบชาวบ้าน ทั่วไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เครื่องตรวจอันนึงเนี่ย กี่บาทนะ130 กว่าบาท เครื่องตรวจอันนึง130 กว่าบาท และที่บ้านมีคนเยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็แบบเหมือนกับต้องลงทุนเนาะ ที่ต้องจ่าย เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก็ลงทุนมาตรวจแม่ก่อนคนแรก จริง ๆ เราบอกให้ตรวจทุกคนเลย แต่ว่ามันก็ต้องเก็บเงินเก็บทองไว้ด้วยเนาะ แล้วค่อยๆตรวจทีละคนอ่ะ ก็ตรวจแม่ก่อนคนแรก พอพบเชื้อ พอตรวจปุ๊บเจอเลยแม่2 ขีด พอเจอแม่2 ขีดก็แยกตัวแม่เลยนะคะ ทีแรกก็จะงงนิดนึง อันดับแรกเลย ถ้าเกิดตรวจเจอว่าใครติดนะคะ ก็ต้องแยกคนติดเนี่ยออกมาอยู่ต่างหาก แล้วก็รีบไปหาหมอนะคะ คนแรกที่ติดคือแม่ที่รู้เลยว่าติดเพราะว่าตรวจแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ตรวจคนอื่นก่อน แต่ว่ายังไม่พบเชื้อ แต่แม่เนี่ยเขา นอนใกล้ชิดเนาะใกล้ชิดกับพ่อเนี่ยมากที่สุดนะคะ ตรวจพ่อก่อน ซึ่งพ่อก็ยังไม่พบเชื้อ ปรากฏว่า อีกวันนึงตรวจอีกก็ยังไม่พบนะ ยังไม่พบเชื้อนะคะ ก็คือเว้นรู้สึกมันจะเป็นประมาณ3 วัน 3 วันก็พบเชื้อ คนที่ติดคนที่2ถัดมาจากแม่นะคะ ก็คืออีกวันหนึ่งมั้งก็จะเป็น หลานเล็กหลานตัวเล็กนะคะแล้วก็หลานสะใภ้เนี่ยติดตามมานะคะเว้นไปอีก3วันพ่อก็ตรวจเจอว่าติดนะคะก็ค่อยๆติดกันไปที่ค่อยๆตรวจเจอกันไปทีละคนทีละคนทีละคนนะคะ สิ่งที่มันจะงงๆนิดนึงก็คือเราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องทำตัวอย่างไรอะไรอย่างไรนะคะจะบอกว่าขั้นตอนในการเตรียมตัวนะคะสำหรับคนที่มีคนที่บ้านติดโควิดหรือว่ารู้ว่าติดโควิดนะคะอันดับแรกคือ1ให้เราอ่ะ save เบอร์ระหว่างนี้ถึงเราจะไม่ติดเรา save เบอร์ติดไว้ก่อนนะพวกอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลใกล้ๆหรือว่าพวกอาสาสมัครอะไรต่างๆอย่างเช่น ที่เราเห็นก็จะมีพวกแบบอย่างหมอฤทธิ์อะไรเงี้ยเขาก็มีช่วยด้วยนะคะจะมีช่วยเรื่องของถุงยังชีพเรื่องของ ยาหรืออะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็ save เก็บไว้นะคะ อย่างแรกเลยเราต้องติดต่อโรงพยาบาลติดต่อ อนามัยอะไรต่างๆเพื่อให้เขามาแบบ ตรวจชัดเจนนะคะซึ่ง ในที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ได้สิทธิ์โรงพยาบาลเนาะซึ่งให้คุณดูสิทธิ์ของตัวเองให้ดีด้วยบางคนประกันสังคมไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่จังหวัดที่ตัวเองอยู่อันนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะต้องไปตามจังหวัดนั้นอย่างของที่บ้านเนี่ยพ่อสิทธิ์โรงพยาบาลอยู่อีกจังหวัดนึงก็ต้องไปตรวจที่จังหวัดหนึ่งนะคะซึ่งคิวเนี่ยช่วงเวลานั้นต้องบอกว่ามันพีคมากมีคนติดแบบเยอะมากแล้วก็ไปรอตรวจเยอะมาก แล้วก็ด้วยความที่มันแออัดด้วยร้อนด้วยอะไรต่างๆมันก็ทำให้แบบ ยิ่งเป็นไข้ด้วยอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะอันดับแรกก็อย่างที่บอกไปต้อง แจ้งให้เร็วที่สุดนะคะหรือถ้าเกิดจะเขาเรียกว่าจะอยู่เขาเรียกอะไรนะพ่อ isolate
Home isolation.
<laughs> home isolation ถ้าใครจะอยู่อันนี้ก็ต้องเข้าระบบให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่า ถ้าเข้าระบบเนี่ยเขาก็อาจจะมีช่วยในเรื่องของยาเรื่องของอะไรต่างๆมาได้นะคะหรือว่า บางที่เขาก็จะมีนะพวก มีอสม.หรือใครมาแจกอาหารแต่ว่ามันก็ แล้วแต่พื้นที่จริงๆบางพื้นที่ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองจริงๆนะคะซึ่งเนี่ยแหละอย่างที่บอกไปอันดับแรกก็คือ รู้ตัวเสร็จปุ๊บก็คือต้อง แจ้งโรงพยาบาลหรืออนามัยนะ แล้วก็ ถ้าเกิดยังไม่ได้ไปก็ดูแลตัวเองดีๆโดยการเช็ควัดไข้นะคะ1คือวัดไข้2คือวัดออกซิเจนนะคะควรจะซื้อติดไว้เลยไอ้ที่หนีบมือหนีบนิ้วเนี่ยแล้วก็วัดออกซิเจนนะคะซึ่งออกซิเจนเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า95ถ้าต่ำกว่าเนี่ยต้องรีบพบหมอโดยด่วนเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเริ่มไปที่ปอดแล้วนะคะซึ่งตอนที่บ้านเป็นเนี่ยก็ตรวจตลอดเวลาแล้วก็เช็คกันตลอดเวลานะคะพอพบว่าแบบมี994อย่างแม่เนี่ยแม่เนี่ยมีแบบ มี94ก็เลยต้องรีบไปหาหมอรีบแจ้งหมออะไรต่างๆนะคะซึ่ง พอไปแจ้งหมอเนี่ยก็คือทุกคนได้ตรวจหมดได้เอ็กซเรย์ปอดอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ ก็จะ มีแม่ที่จะต้องอยู่โรงพยาบาล นอกนั้นก็คือให้กลับไปดูแลตัวเองได้นะคะ ก็คือวิธีการรักษาก็คือรักษาตามอาการนะคะ เพราะว่าแม่เนี่ยอย่างที่บอกไปมีออกซิเจน 94 ก็ต้องอยู่โรงพยาบาลใกล้ชิดหมอ หมอก็จะมียาให้กินเยอะแยะเลย เห็นที่เขาเล่าให้ฟังก็คือจะมีแบบวันละเป็น10กว่าเม็ดอะไรเงี้ย กินเยอะมากนะคะ ส่วนที่คนที่อยู่ที่บ้านก็รักษาตามอาการ ถ้าไอก็กินยาแก้ไอ ถ้า เป็นไข้ก็กินยาลดไข้ แล้วก็พยายามอย่า ถ้าบางคนอาจจะแบบไม่อยากอาหารอ่อนเพลียอาเจียนอะไรต่างๆ ก็ ทานแบบทานบ่อยๆ แต่ไม่ต้องทานปริมาณเยอะ แต่ทานเลือกทานบ่อยๆเอาเพื่อแบบต้องมีแรงเนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะที่เขาบอกมาคือแบบช่วงเวลานั้นบางทีมันไม่อยากอาหารหรือกินไม่ได้อะผลไม้อะเป็นสิ่งที่ช่วยคนป่วยจริงๆว่าให้รู้สึกสดชื่นขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ที่บ้านทำก็คือเหมือนกับว่าเขาพยายามแบบทำให้ หายใจโล่งๆ เพราะมันเหมือนจะหายใจ ติดขัดนิดนึง ก็พยายามจะหายใจโล่งๆ โดยการแบบดมสมุนไพร ต้มสมุนไพร อะไรบ้างนะ
หืม
ต้มสมุนไพรอะไรบ้างนะ
ผมไม่รู้อ่ะ ต้มสมุนไพรอะไร
ต้มสมุนไพรแล้วดมอ่ะ อางแบบดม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 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่า
วิถีโบราณใช่ไหม
วิถีโบราณนิดนึง แล้วก็บางคนก็กินยาสมุนไพรอะ ยาฟ้าทะลายโจรที่เขาก็กินกัน แล้วก็มีแบบยาสมุนไพรต่างๆ ก็ช่วยได้ แต่ว่ายาสมุนไพรฟ้าทะลายโจรเขาบอกว่า ต้องกินเมื่อรู้ว่าติดนะ ไม่ใช่ว่ากินดักไว้ก่อน เพราะว่าบางทีมันเราต้องเตรียมร่างกายของเราไว้ก่อนนะคะ เตรียมร่างกายของเราไว้ก่อน คือหมายถึงว่าถ้าเรากินไปก่อน มันเหมือนต้องใช้ไตใช่ปะ หรือใช้อะไรอ่ะข้างในอ่ะ ทำงานหนักอ่ะแล้วพอเราเป็นจริงๆแล้วก็ จะทวีคูณมันก็เหมือนกับใช้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่ติดจริงๆอย่าเพิ่งกินนะคะ ถ้าติดแล้วค่อยกินนะคะ ยาสมุนไพรต่างๆเนาะ เพราะมันก็มีฤทธิ์อยู่ทีเดียวนะคะ ทีนี้ มีอะไรอีก มีเรื่องของการหายใจ เขาบอกให้ฝึกหายใจ ช่วงเวลานี้เพราะว่ามันจะหายใจติดขัดบางครั้งบางคนนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกหายใจก็คือหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆอะไรเงี้ย ฝึกหายใจเยอะๆเยอะๆนะคะ เพราะว่าอย่างของที่บ้านเนี่ย จะเห็นเลยว่าพอแม่มี 94 เนี่ยแม่จะหายใจไม่ค่อยสะดวก สิ่งที่ต้องมีก็คืออีกอันนึงก็คือถ้าเกิดว่ามีคนติดในบ้านนะคะ ต้องเตรียมไว้เลยก็คือ ถังออกซิเจนนะคะ ต้องเตรียมไว้เผื่อไว้ถ้าเกิดว่ามีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้แบบให้มีออกซิเจนช่วยนะคะ เพราะว่ามันจะหายใจค่อนข้างลำบากนะคะ แล้วก็ต้องฝึกหายแบบเหมือนต้องหายใจแล้วเขาก็บอกว่าวิธีมันมีเรื่องของวิธีการนอนด้วยนะ เขาบอกว่าไม่ให้ถ้าน้ำหนักเยอะไม่ให้แบบ ไม่ให้นอนหงายมั้งใช่ไหมมันจะทับ ไม่ให้นอนหงายนะคะก็ให้แบบนอนค่อนๆจะตะแคงอะไรเงี้ยไอ้ตอนค่อนๆจะคว่ำอะไรเงี้ยแต่ไม่ก็ไม่ได้คว่ำหน้านะแบบค่อนๆจะคว่ำคือตะแคงตัวแบบ ให้แบบหายใจได้สะดวกมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้นะคะก็สรุปอีกทีแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ ถ้าเกิดว่านะคะ เตรียมตัวไว้ก่อนก็คือ1เอาขั้นเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวไว้ก่อนนะคะ1คือที่จะต้องมีก็คือ save เบอร์โรงพยาบาล เบอร์อนามัยเบอร์อาสาสมัครเบอร์กู้ภัยเบอร์ที่มีถังออกซิเจนเบอร์ที่มีพวกถุงยังชีพพวก ให้เรื่องยาเรื่องของอะไรอีกอันนึงนะ <laughs> เรื่องยาเรื่องของ ทุกอย่างอะ save ไว้ก่อน save ติดไว้ก่อนพอฉุกเฉินจะได้ไม่ต้องลำบาก2เตรียมเขียนไว้เลยเพราะมันจะกรอกหลายช่องทางมากก็คือชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยติดตัวไว้เลยมันจะต้องอันนี้แน่ๆนะคะถ้าเกิดว่าติดขึ้นมาหรืออะไรหรือแม้แต่คนในครอบครัวติดก็คือต้องรีบแจ้งพวกเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะขออะไรก็แล้วแต่ก็จะต้องมีขอชื่อนามสกุลขอเลขที่บัตรประชาชนเพราะนั้น พิมพ์เก็บไว้เลยก๊อปวางง่ายดีนะคะไม่งั้นจะต้องกรอกอยู่อย่างนั้นนะคะ2นะคะ สำหรับคนที่เตรียมตัวไว้เนาะอันนี้2นะคะส่วนในขั้นของการที่ระแวดระวังตัวมีอาการอย่างไร1คือเป็นไข้2คือเหมือนเป็นหวัด เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวสงสัยได้ทันทีตรวจก่อนเลยนะคะตรวจปุ๊บ ถ้าเจอก็คือติดนั่นเองนะคะแล้วก็ต้องไปเช็คซ้ำที่โรงพยาบาลรีบแจ้งโรงพยาบาล2คนอื่นๆถ้าตรวจรอบแรกแล้วยังไม่ติดเว้นไปอีก3วันค่ะแล้วตรวจอีกทีนะคะซึ่งที่บ้านเนี่ยทั้งหมดทั้งมวล ตอนหลังเนี่ยจะเหลือหลาน บ้านมีเกือบ10คนนะคะซึ่งตอนหลังเนี่ยจะเหลือหลานชายอีก2คนที่เหมือนจะไม่ติดสุดท้ายมาติดในวันหลังก็คือไล่ติดกันไปทีละเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หายทีละคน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  นะคะ อีกอันนึงก็คือที่สำคัญก็คือบางครั้งบางทีมันอาจจะไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างมาช่วยเหลือตลอด ต้องบอกว่าต้องขอบคุณตอนนั้นมีเพื่อนบ้านที่ดีมีเพื่อน ที่ดีมากๆที่คอยส่งข้าวส่งน้ำนะ แล้วก็มีพี่ชายกับพี่สะใภ้ที่แบบแยกออกไปที่เขาแบบยังไม่ติดเนี่ยอันนี้คอยส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ดีมากๆที่คอยจัดการดูแลอะไรต่างๆเพราะช่วงนั้น มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยทำให้แบบว่า ไปจัดการอะไรไม่ได้ก็ได้เพื่อนบ้านนี่แหละที่มาช่วยนะคะช่วยแบบจัดการธุระทุกอย่างให้ช่วยส่งข้าวส่งน้ำให้นะคะแล้วก็ เพื่อนฝูงเนาะที่อยู่แบบเราอย่างของอ้ำเนี่ยอยู่กรุงเทพนะคะไม่ อยู่บ้านก็อยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าเพื่อนที่อยู่ในต่างจังหวัดอยู่ในพื้นที่ก็คือแบบโทรมาช่วยตลอดนะคะช่วยแบบว่าเอายาไปส่งให้เอาที่วัดออกซิเจนไปให้เอาข้าวเอาน้ำเอาอะไรไปให้ก็คือแบบเนี่ยเยี่ยมสุดๆเลยนะคะเป็นคนที่อยู่กับเราในยามที่เราลำบากจริงๆนะคะแล้วก็ อะไรอีกล่ะ เช็คอาการตัวเองแล้วเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะกินยาตามอาการก่อนเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นปวดหัวก็กินยาแก้ปวดหัวไอก็กินยาแก้ไอแล้วก็พยายามอย่าไอเยอะนะคะ แล้วก็ อย่าเบ่งอย่าอะไรที่ทำให้ตัวเองเหนื่อยมากเกินไปนะคะแล้วก็ ทานข้าวนะคะถ้าทานเยอะไม่ได้จะอาเจียนก็ทานแบบแบ่งเป็นมื้อย่อยๆเล็กๆนะคะแล้วก็ ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งอันนี้สำคัญมากช่วงเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่าทุกคน กลัวก็กลัวกังวลก็กังวลเนาะแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยอย่างที่บ้านนะคะมีแบบเป็น10กว่าคนที่ติดเนี่ยมีแม่ที่อยู่โรงพยาบาลคนเดียวแล้วก็มีพ่อที่ไม่ได้เข้าระบบ <laughs> เพราะว่าเนื่องจากว่า อยู่ไกลอยู่หมายถึงว่าสิทธิ์โรงพยาบาลเนี่ยไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งซึ่งกว่าจะเดินทางไปถึงไม่มีรถด้วยเพราะติดกันทั้งบ้านนะคะ ไม่มีรถที่จะพาไปเขาก็เลยดูแลรักษาตัวเองที่บ้านนะคะ ก็ไม่ได้เช็คอะไรตามระบบเลยนะคะส่วนซึ่งเราก็เป็นห่วงมากเพราะว่าแบบไม่ได้เตียงไม่ได้อะไรอยู่รักษากันเองในบ้าน ไม่มีความรู้นะคะก็พยายามจะหาแล้วก็ต้องบอกว่า บางคนก็ไม่ได้เข้าถึงเทคโนโลยีทั้งหมดนะคะ แล้วก็แม่คือคนเดียวที่ไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง เป็นช่วงเวลาที่วัดใจจริงๆแล้วต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งจริงๆในช่วงเวลานั้นนะคะที่จะแบบฝ่าฟันแล้วอดทนสู้มาได้เพราะว่าบาง มันเป็นช่วงที่แบบว่าต้องทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจจริงๆมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมีอะไร ที่ได้เจอเนาะแล้วก็ บางคนจะบอกว่าบางบ้านนะไม่มีคน ไม่มีข้าวไม่มีน้ำดื่มนะคะ ในต่างจังหวัดนะบางคนไม่มีข้าวไม่มีน้ำดื่มซึ่งก็ พอมันก็เป็นการแบบช่วยเหลือกันจริงๆช่วยเหลือกันเองนะคะก็คือคนที่อยู่โรงพยาบาลเดียวกับแม่เนี่ย คือก็บอกว่าช่วยหน่อย แบบที่บ้านไม่มีคนส่งข้าวส่งน้ำช่วยหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเราก็เลยแบบ ช่วยกันเพราะที่บ้านเราขายน้ำนะคะ <laughs> ก็เลยเอาน้ำไปส่งให้เขาเลยส่งให้ฟรีๆเลยแบบช่วยกันในช่วงเวลานั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่ได้เห็นน้ำใจแล้วเราเองก็แบบว่า ได้แบบ ได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยคือถึงเราจะลำบากแต่เราก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันก็เราก็ชื่นใจนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็ หลังจากติดบางคนอาจจะสงสัยหลังจากติดแล้วเป็นยังไงหลังจากติดแล้วเนี่ย อย่างแม่นี่อยู่โรงพยาบาลใช่ไหมคะก็รักษาตามอาการไปมีคุณหมอดูอย่างคนในบ้านเนี่ยก็คือวัดอุณหภูมิตลอดเวลานะคะวัดอุณหภูมิกินยานะคะอะไรตลอดเวลาดูแลตัวเองแล้วก็ค่อยๆหายต้องบอกว่า ไม่จำเป็นต้องนานถึง14วันบางคนพอตรวจอีกทีแค่7วันหรืออะไรเงี้ยก็เริ่มหายแล้วเหลือขีดเดียวแล้วก็เป็นไปได้นะคะซึ่งที่บ้านเนี่ยก็เป็นแล้วก็ทยอยหายกันทีละคนทีละคนทีละคนนะคะก็ค่อยๆแยกออกมาจากห้องคือเดิมเนี่ย คนที่ติดก็ไปอยู่รวมกันห้องหนึ่งนะคะ พอหายก็ค่อยๆแยกกันออกมาแยกกันออกมาแล้วก็ทำความสะอาด บ้านนะพ่นไอ้เครื่องพ่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะแอลกอฮอล์นะพ่นแอลกอฮอล์ในบ้านเช็ดทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะก็ เป็นช่วงเวลาที่ถือว่าเป็น พิสูจน์ใจความแข็งแกร่งของตัวเราเองเนาะเราอยู่ไกลคนอยู่ไกลช่วยอะไรได้บ้างหนึ่งคือนี่แหละเราส่งข่าวสารได้ นะคะแล้วก็ช่วยคอนแทคในเรื่องของความช่วยเหลือได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาหารเนาะเพราะว่าถ้าติดกันทางบ้านมันไม่มีใครออกมาเอาอะไรได้อยู่แล้วเราก็ต้องไปคอนแทคในเรื่องของอาหารเรื่องของถังออกซิเจนเรื่องของ การดูแลตัวเองนะก็คอนแทคได้ช่วยเหลือได้แล้วก็
โตจริงไหม
ติดต่อเอาเบอร์ติดต่ออะไรต่างๆให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเบอร์ติดต่อหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เก็บไว้ดีที่สุดนะฉุกละหุกอะไรขึ้นมาแล้วก็หาได้แล้วเราก็
จริงไหม จริงไหม
ส่งต่อได้นะคะที่สำคัญที่สุดคือต้องมีสติมากๆเลยนะคะเมื่อติดแล้วเนาะเหมือนกับว่ามันรอไม่ได้ทุกอย่างมันรวดเร็วมาก ทุกอย่างมัน รวดเร็วจริงๆเพราะอย่างตอนที่แบบวัดแม่ได้แบบออกซิเจน94เนี่ยก็คือรวดเร็วปุบปับเพราะฉะนั้นคือทุกอย่างมันต้องเร็วมันต้องรอไม่ได้ ต้องพึ่งตัวเองให้ได้นะคะนี่ก็คือทั้งหมดของการแชร์ประสบการณ์มีอะไรอีกไหมที่เขาน่าจะแบบต้องรู้
เรื่องอะไรวะ
โควิด
รู้สึกว่าแม่พูดไปถึงไหนแล้ววะ
พูดหมดแล้วว่าไม่รู้ว่าพูดหมดหรือยังคือแบบว่า เตรียมตัวก็คือให้เตรียมเก็บเบอร์นู้นนี้นั้นไว้เตรียมพิมพ์ ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนไว้ แล้วก็ สังเกตอาการตัวเองถ้ามีเหมือนเป็นหวัดเป็นไข้ก็ต้องตรวจพอตรวจแล้วเจอก็คือ ต้องไปตรวจโรงพยาบาลจะแจ้งโรงพยาบาลแต่ถ้าเกิดว่า
เตรียม อยากให้เตรียม
ไม่เจอให้เว้นไปอีก3วันตรวจอีก
เตรียมอะไรวะเตรียมใจ
เตรียมใจเพราะมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอ
เตรียมใจ
แล้วก็ถ้าระหว่างที่ติดดูแลตัวเองยังไงก็กินยาตามอาการหรือกินยาสมุนไพร แล้วก็คอยเช็คออกซิเจนเนี่ยสำคัญมาก ถ้ายังไม่ลงปอด คือโอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่ลงปอดอาการมันจะค่อนข้างจะ มันจะต้องได้รับการดูแลที่ใกล้ชิดจากแพทย์ แล้วก็
จอ
สิทธิสวัสดิการของตัวเองก็ต้องดูว่ามันอยู่จังหวัดเดียวกันกับที่เราอยู่หรือเปล่าหรือไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเพราะมันก็ส่งผลเหมือนกันเพราะอย่างพ่อไม่ได้ เข้าระบบ
หน้า
ไม่ได้ตรวจเช็คปอดเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ระบบเป็นยังไงนะคะแต่ตอนนั้นน่ะคือแบบคนมันเยอะด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างก็เลยไม่ได้เข้าระบบ
ฉีดวัคซีนซะ
ฮะ
เขาแนะนำว่าฉีดวัคซีนเถอะ
แล้วก็ ดูอาการบางคน หมายถึงว่าหลังติดก็คือเนี่ยแหละติดทีละคนก็ค่อยๆคลีนความสะอาดทำความสะอาด ทีละส่วนทีละส่วนไป
มีรอ
แล้วก็ยังไม่ใช่ว่าสมมุตินะตรวจเจอใน7วันหายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยโอเคเลยนะแต่ว่าต้องพักเพราะว่าเอฟเฟกต์หลังจากที่หายป่วยมันจะมีอาการเหนื่อย ง่ายต้องฟื้นฟูปอดตัวเองอีกนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ฉีดซะ ส่วนคนที่ติดแล้วฉีดได้เลยไหมเว้นก่อนเพราะรู้สึกว่าจะต้อง3เดือนถึงจะฉีดได้เนาะเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะคือจริงๆแล้วอ่ะข้อดีของมันคือพอติดแล้วคือคุณได้ภูมิทันทีและภูมิของคุณมันดีด้วย แต่ว่าไม่ใช่ว่าพอหายปุ๊บแล้วฉีดปั๊บนะมันต้องเว้น3เดือนถึงจะฉีดได้นั่นเองนะคะนี่ก็คือทั้งหมด ของการแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเราได้แบบติดต่อตลอดเวลาเพราะว่ามีความเป็นห่วงแล้วเราอยู่ไกลแล้วก็พยายามจะติดต่อสื่อสารแล้วก็ อยากจะแชร์จริงๆว่า แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะบางที่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคนได้เขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าโรงพยาบาลสนามเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเข้าได้แต่ว่าในบางพื้นที่มันเข้าไม่ถึงบางพื้นที่ ไม่มีการ ไม่ได้มีใครมา support อ่ะเราต้องเตรียมตัวของเราให้ดีเตรียมเสบียงเตรียมอะไรให้ดีแล้วก็การที่มีเพื่อนที่ดีนี่คือสำคัญมากแล้วก็โชคดีมากๆแล้วเราก็แบบเห็นน้ำใจของคนไทยด้วยกันที่ช่วยเหลือกัน ประมาณนี้นะคะก็ใครที่สงสัยอะไรอีกก็ลองถามเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะก็จะแชร์ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟังเพื่อจะได้เป็นการเตรียมตัวนะคะเตรียมใจ แล้วก็ ถ้ามันจะต้องติดจริงๆคือตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วแหละเราต้องอยู่กับมันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะอยู่กับมันอย่างไรจะรับมือกับมันอย่างไร นั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็เพราะทุกคนมีโอกาสหมด นะคะ แล้วก็ถ้าเรายังไม่ติดก็ถือว่าเราอ่ะก็โชคดีแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะรักษาตัวเองต่อไปแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราเกิดจะต้องติดขึ้นมาหรือว่ามีคน ที่เรารู้จักเขาติดเราจะได้แบบแนะนำเขาแล้วก็ช่วยเหลือเขาเท่าที่จะช่วยเหลือได้นะขนาดนั้นเนาะแล้วก็ ยิ่งคนที่เป็นโรคประจำตัว ก็ต้องยิ่งห่วงมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ ถ้าเกิดมีคนรอบตัวหรือคนใกล้ตัวเราติดขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รีบแบบ แจ้ง รีบช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือหรือ รู้ว่าสเต็ปในการช่วยเหลือจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็คอยเช็คอาการกันบ่อยๆนั่นแหละค่ะคือมัน เป็นโรคที่รวดเร็วเพราะฉะนั้นจะต้อง ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดแล้วก็สม่ำเสมอนะคะและแน่นอนว่าเมื่อเราหายนะคะไปได้นะคะคุณก็จะได้ภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ สามารถ มีภูมิไม่ใช่แค่ โรคอะแต่ภูมิจากคุ้มกันทางใจด้วยเพราะว่าช่วงเวลานั้นต้องบอกว่าคนที่ติดนะที่บ้านนะ หดหู่มากจริงๆตัวเราเองที่อยู่ไกลที่แบบไม่สามารถไปดูแลได้ใกล้ๆก็หดหู่จริงๆแล้วก็แบบเป็นห่วงจริงๆมันก็ พ้นมาได้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ผ่านมาได้ ก็สุดยอดมากๆจริงๆแล้วก็ คงมีประสบการณ์ที่
เรื่องเยอะอีกแล้ว
<laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะจบยังไง <laughs> ก็มีประสบการณ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม จะจบยังไงดีล่ะ
สามี
ก็ประมาณนี้
สามีสามีล่ะ
ฮะ
สามีนะสามี
ทำไมนะ
สามีล่ะสามี
สามี
เนาะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ขอบคุณเหรอ
อ๋อขอบคุณ ก็ขอบคุณคนใกล้ๆตัวของเราที่แบบว่าคอยให้กำลังใจอะไรอย่างนี้นะคะคอยให้กำลังใจคอย คือช่วงเวลานั้นมันต้องให้กำลังใจกันมากๆจริงๆอ่ะแล้วแต่ละช่วงนะคือมัน และยิ่งคนที่แบบอยู่ ต่างจังหวัดอ่ะบางอย่างมันไม่ถึงอ่ะแล้วเราก็คนที่อยู่ไกลมันแบบว่า เชื่อว่ามีหลายคนที่แบบว่าที่บ้านติดแล้วตัวเองยังอยู่แบบอยู่ไกลกันแล้วแบบเฮ้ยช่วยไม่ได้แล้วมันอึดอัดเข้าใจความรู้สึกเลยเพราะว่าเป็นมากๆตอนนั้นแต่ว่าเราก็ช่วยเต็มที่แหละโดยการแบบหาข้อมูลส่งเบอร์ไปโทรไปอะไรให้ติดต่อให้นั่นแหละแล้วเราก็ผ่านมาได้ก็ เยี่ยมยอดนะคะยอดเยี่ยมกระเทียมดองนะคะก็ ใครสงสัยอะไรยังไงหรืออยากให้แชร์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันละกันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังกังวลว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรหรือว่าคนที่ กำลังเผชิญอยู่ในช่วงสถานการณ์นี้จะบอกว่ามีโอกาสหายแล้วก็บางคนหายภายใน5วัน7วันเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันหายได้นะคะแล้วก็ ต้องเข้มแข็งนะคะสู้ๆแล้วก็กินยาดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็จะผ่านมันไปได้นะคะก็สำหรับวันนี้ไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งๆกด see first ให้กับทุกๆช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย